สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังจะออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรอฟังแถลงนะคะ
ผมพามาจองหน้าฮ่านก่อนหมู่พี่น้องนะครับ วันนี้เราจะมีงานมีหมอลำบ่พี่น้องวันนี้นะ
ไปอยู่หน้าฮ่านค่ะ ไปอยู่หน้าฮ่าน
โอ้ย จะมีงานมีหมอลำแล้วเนาะ
ใคร มาก่อนได้นั่งหน้า มาช้าได้ยืนไง
ตามสมัยนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งหนังเบิ่งหมอลำเนาะ คือเดียวนี่นะ
ก่อนนะหนู ว่าไม่มา
บ่ เพิ่นว่าหยังก็มาก่อนนางหน้า มาช้านางหลัง หอบลูกหอบหลานมาพร้อม เพิ่นว่า
หอบกิ๊กนำอีหลีว่ะ
หอบมันว่าหอบเมียน้อยมาพร้อม เลยถามว่าเคยหอบ
อย่าให้มันหอบถอน
สวัสดีครับ
เชิญไปอีกค่ะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ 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 FC
มอบช่อดอกไม้ก่อน
โอ้ย สาวเสื้อเหลืองนะครับ FC
มีเยอะครับ มีอีกเยอะ
มีหลายช่ออยู่
ยังไม่มี
ครับ
น้องจอยเชียงใหม่นะครับ
น้องจอยเชียงใหม่
จอยเชียงใหม่นะครับ FC
เป็น sea buckthorn เบต้ากลูแคนนะครับ คือขอให้ท่านละสี่กล่องนะครับ ออกมาไม่ครบ ผมขอมอบเป็นตัวแทนมอบทั้งหมดเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ เอาให้คุณลุง ให้คุณลุง
เอาลุงฝากไปให้ทนายด้วยนะครับ
ถ้ากินแล้วติดใจ
มาห้าท่านใช่ไหมครับ
สั่งซื้อค่ะ
ก็มางวดหน้ามาใหม่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดอกไม้สวยๆนะครับ จาก
ขอบคุณคุณจอยจากเชียงใหม่นะครับ
จากน้องจอยอีกนะครับ ช่อดอกไม้นะครับ ทั้งหมดเจ็ดช่อด้วยกันนะครับ ฝากด้วย ฝากท่านทนายก่อนนะครับ
อะไรก่อนนะ
ดอกไม้สวยมาก
วันนี้โทนสีม่วง
เออ
FC ทุกท่านนะครับ ดูกันนะครับ FC
ให้คุณลุง
นะครับ ครับ น้องจอยเชียงใหม่
น้องจอยเชียงใหม่นะครับ
แล้วมีอีกกับฝากนะครับ
อ๋อ ฝาก
ฝากให้ป้าแตนครับลุง
ฝากให้ป้าแตนครับ ป้าแตนครับ
ฝากให้ทีมทนาย
ให้ทีมทนายนะครับ
ที่ไม่มา ที่ไม่ออกมานะครับ
ออกมาครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็สมัยนะครับ จะมีของ ฝากเลยครับ ให้เลยครับ
มาค่ะ พี่สมัยเข้ามา
เดี๋ยวจะได้
อันนี้เป็นของที่มีมูลค่าทางจิตใจมากนะครับ
เดี๋ยวจะได้แถลงข่าว
ลุง
ให้ลุง
ให้ลุงนะ อันนี้เดี๋ยวขอโทษนะคะคุณลุง อันนี้ของป้านะ ป้าสะสมไว้ อันนี้ก็จะมีแบงค์500นะคะ ลุงไปดูก็แล้วกัน มีแบงค์500ก็มีแบงค์บาท มีแบงค์50แล้วก็มีแบงค์
ดีละดีดีเก็บไว้เป็นมงคล
นะ ให้คุณลุงแบ่งกัน เพราะว่าป้าก็แบ่งคนละชุดกับคุณลุง
ครับครับครับโอ้ดีมากเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อันนี้ก็เป็นซองสแตมป์อันนี้ของในหลวงท่านนะคะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่า ค่ะไม่มีนะคะ อันนี้แบ่งกัน อันนี้จะเป็นชื่อของป้าเลย
ครับครับครับ
ค่ะก็ค่ะเป็นชื่อของป้าเลยถ้าป้าเป็น FC ลุงพลนะคะ
ครับ
กันนะคะ
อ่า
ขอบคุณพี่มากนะคะ ขอบคุณค่ะพี่สมัยนะคะ
เชิญท่านทนาย
แบงค์บาท
ที่จะมอบ
เป็นสแตมป์
วันนี้จะแถลงข่าววันนี้นะครับสำหรับวันนี้วันที่ 2 กันยายน 2565 นะครับ ตั้งแต่เช้ามาสืบพยานได้สองปากครับวันนี้ความจริงกำหนดไว้สามปากปรากฏว่าสืบได้สองปาก เช้าก็สืบพระครูบารัตน์นะครับ ส่วนช่วงบ่ายก็พระอาจารย์บุญมา ได้สองปากครับ ส่วนปากอื่นก็เลื่อนไปนัดหน้านัดวันที่ 27 เดือนกันยายน
27 28 29
27 27 28 29
ล้อมหน้า3 วันติดนะคะ
ครับวันนี้ก็เต็มที่แล้วก็สืบได้สองปากนะครับก็ในส่วนของคดีก็ต้องสืบพยานไปตามลำดับของวันที่ศาลท่านนัดไว้นะครับ ก็ทำงานตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทุกฝ่ายก็ทำงานกันเต็มที่นะครับ ก็ขอขอบคุณยูทูบเบอร์และก็ FC ของลุงพลทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้คุณลุงพลและก็ทีมงานทนายนะครับ ในส่วนของทนายก็จะดำเนินการนะตามในคดีนะครับ ก็สู้คดีให้ตามหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดนะอย่างเต็มที่นะครับในส่วนนี้นะก็ทีนี้วันนี้ทนายวันที่ 1ที่ 2ทนายมาบางส่วน บางส่วนก็ติดภารกิจไม่เดินทางมาแต่อย่างไรก็ตามในการทำงานก็ต้องประชุมปรึกษาหารือกันในการทำงานนะครับ แต่ในส่วนของคดีนะก็ยังมีเวลาต้องสืบพยานอีกหลายนัดนะครับ ส่วนวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถึงเย็นวันนี้ฟ้าฝนก็ไม่ตกนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะ ในกำลังใจทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับ คุณลุงพลมีอะไรจะ
เอาก่อนพูดทีหลัง
จะพูดได้
เดี๋ยว
ทนายก็ได้
ขอขอบคุณคุณจอยด้วยนะครับ ที่มอบของดีๆมาให้รับประทานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในนี้และนะอยู่ทางบ้านด้วยนะครับอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
FC ทุกท่านที่ว่าให้ดอกไม้มาให้ของมานะ ให้ทั้งทนายบ้างให้ลุงพลบ้างก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ
ทุกกำลังใจทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ลุงพลมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ เชิญเชิญ
ก็วันนี้นะครับก็ผ่านอีกวันนะครับในการสืบพยานนะครับของทีมงานทนายนะครับ ก็นำโดยท่านทนายสุรชัย ชินชัยนะครับ แล้วก็ทนายสงกรานต์แล้วก็ทีมงานนะครับของสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับ นัดหน้าเนาะนัดหน้าวันที่ 27
27 28 29
3 วัน
27 อันนี้บอกชื่อได้ไหม
27ไม่ต้องบอกฮะเป็น 27 28 29ก็สืบพยานโจทก์ที่เหลือ
ก็จะมีสืบ
พยานโจทก์ที่เหลือ
วันที่ 27 28 29นะครับ
สามนัด
สามนัดนะครับ ก็จะมี
พยานโจทก์
รายชื่อพยานนะครับที่จะต้องสืบนะครับ ตามลำดับนะครับ ที่ทางอัยการท่านแจ้งนะครับ ทางทีมงานทนายนะครับ ลุงกับป้าก็จะให้ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์นะครับกับทีมงานทนายจะได้ต่อสู้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณจอยเชียงใหม่
แล้วก็
แล้วก็ช่อดอกไม้สวยๆนะครับ น่าจะเป็นคุณจอยแล้วก็ครอบครัวมิยุกินะครับที่มอบกำลังใจมาให้นะครับ
มิโยจิก็จากญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
ครับ
ทุกท่านที่มาอยู่ที่นี่ด้วยนะเป็นกำลังใจ
ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้เรา
ให้เราต่อสู้ไปด้วยกันนะฮะ
ดีใจจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ทั้งยูทูบเบอร์และ FC ในประเทศไทย แล้วก็ทั้งยูทูบเบอร์และ FC ในต่างประเทศคุณลุงก็ตื้นตันใจนะฮะในกำลังใจทุกท่านที่มีให้นะครับ ในส่วนของทนายก็ดีหรือจำเลยหรือว่าลุงพลป้าแต๋นก็ดีก็จะสู้คดีอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็รักและเป็นห่วง FC และ YouTube ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็มีแต่ไม่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ได้รับพรดีๆนะจากองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ทุกท่านครับ
สาธุ
ค่ะ